มึง มันเห็นเงาเจ้าของในกระจก <laughs> กระจกตรงนั้น คือกระจกตรงที่มันกัดนะคะทุกคน มันแทะก็เลยเอากระจกมาวางไว้เนาะ บ่ให้มันแทะข้างฝานะคะ ดู ดูนางก็คงจะเหงา แล้วก็สับสนอยู่ เอ้า บักอันนั้นมันเป็นไผวะเนี่ยเนาะ ออกมาแม่ มึงออกมาแม่ เออ มึงออกมา มึงออกมา เอา เอา มึงก็คือกูแท้ เอา เอา หน้ามึงก็คือกูแท้ เอา ออกมาแม่